ธัมโม หะเว รักขติ ธัมมจาริง ธรรม ย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ วันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่สอง เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม สำหรับวันนี้ ก็ จะขอนำพา นำเรียนทุกๆท่าน เข้ามาชมของดีของวิเศษ สมบัติทิพย์ของท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน ซึ่ง ญาติมิตรบางท่านนั้น ได้ปรารภขึ้นมาว่า สอบถามเกี่ยวกับ วัตถุมงคลทิพย์ รุ่น สยบสองพยัคฆ์ รุ่นสาม ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นสุดท้าย ของ เหรียญสยบสองพยัคฆ์ นั่นเอง นะครับผม ก็ ในเมื่อญาติมิตรบางท่านนั้นสอบถามเกี่ยวกับเรื่องเหรียญสอสามนี้ขึ้นมาก็จะขออนุญาต นำเรียนนำพา ญาติมิตร ทุกๆท่านเข้ามาทัศนศึกษามาชมของดีของวิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นทิ้งทวนและก็เป็นรุ่นสุดท้าย ของสายสยบเหรียญสยบสองพยัคฆ์ สอสามนั่นเอง นะครับผม สำหรับมูลเหตุ สาเหตุต้นเหตุที่ได้มีการ จัดสร้างพุทธาภิเษกเหรียญ สยบสองพยัคฆ์สอสาม แล้วก็ถือว่าเป็น รุ่นสุดท้ายของ เหรียญสอหนึ่งแล้วก็มาสอสามเนี่ยแหละครับผม ก็เนื่องจากด้วยเหตุที่ว่า เมื่อต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโนได้เมตตาดำริให้สร้าง เหรียญสยบสองพยัคฆ์ สอหนึ่งขึ้นมา ปรากฏว่า รุ่นนั้นได้รับความนิยมทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับผม มีประสบการณ์ทั้ง เมตตาโภคทรัพย์โชคลาภ ปกป้องคุ้มครองชีวิตแล้วก็ แคล้วคลาดภัย ดังที่เป็นข่าวเกลียวกราวกันมาเมื่อไม่นานนี้นั่นเอง นะครับผม ทำให้เหรียญสอหนึ่งนี้ได้รับความนิยม อย่างกว้างขวาง ราคาเช่าบูหะเช่าบูชาก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ จากหลักร้อยขึ้นไปเป็นหลักพัน นั่นเอง นะครับผม ครั้นเมื่อถึงปลายปีหกสาม ลูกศิษย์ ผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดคอยดูแลอุปถากท่านเจ้าคุณหลวงปู่ศูนย์อยู่นั้นก็ได้ดำริ กราบเรียนหลวงปู่ศูนย์ว่าเหรียญสยบสองพยัคฆ์สอหนึ่งนั้น บัดนี้ ใกล้จะหมดไปจากวัดแล้ว เพราะว่าจะเช่าบูชากลับมานั้น ก็แพง เป็นพันขึ้นไปแล้ว จะหมดแล้วขอรับ ท่านเจ้าคุณหลวงปู่ท่านก็เมตตาก็สร้างอีกขึ้นมา สร้างสอสามขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งสิ เมื่อท่านเจ้าคุณหลวงปู่ได้เมตตาเปิดไฟเขียวให้สร้างรุ่นสอสามก็ถือว่าเป็นรุ่นทิ้งทวนและก็เป็นรุ่นสุดท้ายในตระกูลสอหนึ่งสอสาม ในตระกูลเหรียญสยบสองพยัคฆ์นี้ ก็ได้บังเกิดเหรียญรุ่นสอสามขึ้นมานี่แหละครับผม เหรียญรุ่นสอสามนี้การออกแบบนั้นก็ จะสวยสดงดงาม นะครับผม มองภาพรวมๆนั้นอาจจะคล้ายๆกับสอหนึ่ง แต่ถ้า มองด้วยความพิถีพิถันนั้นจะเห็นว่าเหรียญรุ่นสอสามนี้ ออกแบบได้สวยสดงดงาม คมชัด ลึกนั่นเอง นะครับผม เหรียญสอสามนี้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ได้ทำพิธี เมตตาอธิษฐานจิตในครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ นะครับผม ที่ปีปีหกสี่นี่เอง ได้ทำพิธีเมตตาอธิษฐานจิตที่ คำชะโนดนั่นแหละครับผม เจ้าปู่ศรี สุโธนู่นแหละครับผม ที่ เมืองอุดรธานีนั่นเอง เขาเรียกว่าบ้าน เจ้าปู่ศรีสุโธธนะ นะครับผม โดยปู่เขียวคำชะโนดแหละครับผม ได้ทำพิธีบวงสรวง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คำชะโนดเป็นวาระที่หนึ่งนั่นเอง ในวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์เดือนที่แล้วนี่เองปีหกสี่นี่แหละครับผม ครั้น ถึงวันที่ ยี่สิบหก ซึ่งเป็นวันศุกร์ เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ ที่ผ่านมานี่เองเป็นวันสำคัญในพระศาสนา ของเราก็คือวันมาฆบูชา นะครับผม เป็นวันสำคัญในพระศาสนาพระจันทร์เต็มดวงมาฆฤกษ์นี่แหละครับผม ก็ถึงวาระที่สองที่จะ ทำการพิธีพุทธาภิเษก อย่างเป็นสิริมงคลยิ่ง ในโบสถ์ของวัดป่าอิสระธรรม โดยท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน นี่แหละครับผม ท่านได้เมตตา อธิษฐานจิต ปลุกเสก เหรียญสยบสองพยัคฆ์ รุ่นสาม แบบว่าทิ้งทวนของรุ่นนี้ในโบสถ์ขององค์ท่านนะครับผม โดยมีพระภิกษุสงฆ์เจริญพุทธมนต์ จนกระทั่งจบ นะครับผม ท่านจะเห็นภาพนี้ท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ศูนย์กำลัง เมตตาอธิษฐานจิต ลงในวัตถุมงคลรุ่น สยบสองพยัคฆ์สาม นี่แหละครับผม รุ่นสาม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างในวันอภิมหามงคลฤกษ์ เป็นสิริมงคลยิ่งเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ก็ ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น สมบูรณ์แบบแล้วนั่นเอง นะครับผม สำหรับเหรียญ สอสามนี้ ที่นำมาประกอบรายการนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับผม เนื้อทองแดงผิวรุ้ง สร้าง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ถ้าเป็นสอหนึ่ง เนื้อทองแดง เนื้อเดียวกันนี่แหละครับผม ถ้าเป็นสอหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญ แต่ถ้าเป็นสอสามเนื้อทองแดงผิววิ้งวิ้งผิวรุ้งรุ้งเนี่ยแหละครับผม ผิวสี เกล็ดพญานาคเนี่ยครับ สีเขียวเหนียวซับนี่แหละครับผม สร้าง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ หรือ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นเองนะครับผม เพราะว่าในขณะนี้ วันนี้ก็เพิ่งเป็นวันที่สอง ได้พุทธาภิเษกมาไม่กี่วันนี้ ปรากฏว่าหลายๆท่านนี้พอทราบเรื่องก็ เริ่มทยอยเก็บเงียบกันแล้วครับ เพราะว่าก่อนที่ จะแพง แล้วก็ก่อนที่จะมีของเลียนแบบระบาดสัตว์กระจายออกมานะครับผม เดี๋ยวลอง เปรียบเทียบ กล่อง สอหนึ่งกับสอสาม เปรียบเทียบเหรียญสอหนึ่งกับสอสาม รับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่ากล่องบรรจุ เหรียญรุ่น เสริมหนึ่งหรือว่าสองหนึ่งนี้ถ้าเป็นเนื้อทองแดง ผิวรุ้งเช่นกันนี้ กล่องสอหนึ่งจะเป็นกำมะหยี่ เอ่อขออภัยฟองน้ำสีเหลืองนะครับผม แล้วก็ ขนาดของกล่องนี้ก็จะสูงกว่ารุ่นสอสามนั่นเอง นะครับผมสอสามนี้กล่องจะกระทัดรัด เป็นฟองน้ำสีแดง จะบางกว่ากัน ตัวหนังสือ นะครับผม ของรุ่นสอหนึ่งนั้น เขาจะขึ้นต้นด้วยนามหลวงปู่ก่อนนะครับผมหลวงปู่สูนย์จันทวันโน รุ่นสยบสองพยัคฆ์ เสริมหนึ่ง ส่วนสอสามนี้ ฝากล่องจะเขียนว่าเหรียญสยบสองพยัคฆ์รุ่นสาม มหาอำนาจ มหาบารมี นะครับผม สำหรับสอหนึ่งนั้นด้านล่างจะเป็นนามของวัดแล้วก็ที่ตั้งวัดนั่นเองแต่ว่าสอสามนี้ถัดลงมานั้นจะเป็นนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ใช้คำว่า หลวงตาศูนย์ จันทวันโน วัดป่าอิสรธรรมอ เอ่อจสกลนครเลยนะครับผม แล้วก็มีพศด้วย เลขไทยสองห้า นะครับผม นี่แหละครับสองห้าหกสี่ ก็คือปีปีนี้นั่นเอง ขออภัยครับปีพศสองห้า หกสาม เลขไทยนะครับผม สองห้าหกสามชัดเจนแล้วครับผมอันนี้ เพราะโดยปกติแล้วพี่น้องศรัทธาญาติโยมในระแวกวัดป่าอิสรธรรมนั้น จะ เอ่ยนามท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่ว่าหลวงตานะครับผมหลวงตาศูนย์จันทวันโนนั่นเอง วัดป่าอิสรธรรมแล้วก็จังหวัดเลย หมายหมายครับหมายถึงว่าตัวอำเภอจะจะหายไปนะครับผมจะเป็นชื่อของจสกลนครเลยนะครับผมพศสองห้า หกสาม ลงทองกล่องก็จะบางกว่า นะครับผม กล่องบรรจุจะบางกว่ากระทัดรัดนั่นเอง ก็ถือว่ารุ่นสอสามนี้สวยสดงดงาม นะครับผม อันนี้เปรียบเทียบเหรียญระหว่างสอหนึ่งกับสอสามนะครับผม ไซส์หรือว่าพิมพ์ของเหรียญนี้ขนาดเดียวกัน อันนี้ก็เป็นเนื้อทองแดง ผิวรุ้งเช่นกันนะครับผม สำหรับสอหนึ่งนั้นก็จะตอบคำว่าสอหนึ่งชัดเจนแต่ว่าสอสามนี้ สอสามนะครับผม จะมีเขียนไว้ชัดเจนว่าสอสามเดี๋ยวสักครู่จะลงกล้องดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ขอบเหรียญนี้ จะเป็นสอหนึ่งนี้จะ ขอบนี้เป็น ลายลวดลายแบบ เป็นลายไทยของเรานี้ชัดเจนนะครับเส้นจะเล็กกว่า ส่วนสอสามนี้จะเดิน ยกขอบสูงขึ้นมาก่อน แล้วถึงจะเป็นลวดลาย ลวดลายไทยซึ่งเส้นจะใหญ่กว่า ดูแล้วก็สวยสดงดงามอลังการขึ้นมานั่นเองนะครับผม ลวดลายต่างๆนี้ บนหูเหรียญ ก็จะสวยสดงดงาม นะครับผม ดูแล้ววิจิตรพิสดาร กว่าสอหนึ่งนั่นเอง องค์หลวงปู่ก็ต่างกันนะครับผมสอสามองค์หลวงปู่นี้ ค่อนข้างจะ ใหญ่กว่า เต็มจอนั่นเอง แล้วการนั่งของ หลวงปู่หลังเสือสองตัวนี้ ถ้าเป็นสอสามท่านจะนั่งสมาธิ นะครับผม ใบหน้าท่านยิ้มแย้มแจ่มใสจะใหญ่กว่าสอหนึ่งนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เรียกว่าเต็มจอกว่าสอหนึ่งนั่นเองนะครับผม ตัว เสือก็ต่างกัน นะครับผมเสือก็ต่างกัน เสือสอสามนี้ อ้าปากคำราม แสดงถึงอำนาจด้วย แสดงถึงการพร้อมที่จะกินเหยื่อด้วยอันนี้เป็นเคล็ดลับนั่นเอง ว่าจะหากินดี ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน นะครับผม เหมือนคำ พรอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าคุณหลวงปู่ศูนย์ วาจาสิทธิ์ที่เคยกล่าวกับเหรียญรุ่นสอหนึ่งเอาไว้ว่า เหรียญ เหล่านี้เก็บกันให้ดีจะได้มีกินมีใช้กันนั่นเอง นะครับผม ถ้าเป็นสอหนึ่งนี้ค่อนข้างจะ เต็มจอนะครับผม เอาขอไปสอสามนะครับจะเต็มจอนั่งสมาธิบนหลังเสือเนี่ยแหละครับผม ก็ต่างกันชัดเจน นะครับผมต่างกันชัดเจน เดี๋ยวลองชมด้านหลังดูนะครับ ถ้าเรามองทางด้านหลังก็ จะแตกต่างจากสอหนึ่งได้ชัดเจนนะครับไซส์ขนาดนี้จะเห็นว่า สอสามนี้จะอวบอ้วนกว่า ใจใหญ่กว่า จุใจใส่จอนั่นเอง นะครับผม ยกขอบสูงเช่นกัน นะครับผม ข้างหลังตรงกลางของสอหนึ่งนี้ พื้นด้านบนจะ ไม่มีอักขระใดๆแล้วก็มีคำว่าพรรษาที่ห้าสิบห้ารุ่นสยบสองพยัคฆ์ นะครับผมแล้วก็เป็นชื่อของวัดและจังหวัดแต่ถ้าเป็นสอสาม ตรงกลางเหรียญนี้จะเป็นยันนะนะครับผมขึ้นอุณาโลมขึ้นไป แล้วก็มีหมายเลขกำกับ นะครับ พรรษาหกสาม นี่แหละครับ รุ่นมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะครับผมเช่นกันรุ่น สยบสองพยัคฆ์แล้วก็มีวงเล็บเลขสามไทย อันนี้ชัดเจนก็ไม่ต้องตอกแล้วล่ะครับผม แล้วก็เป็นนามของวัดออากาศอำนวยจสกลนครเหมือนกันนั่นเอง นะครับผม ลองลงกล้องดูรายละเอียดสอสามนะครับผม ด้านบนนี้ ลวดลายไทยนั้นวิจิตรพิสดารก็ถือว่าสวยสดงดงาม นะครับผมเป็นศิลปวัฒนธรรม ของ บรรพบรรพบุรุษไทยมาแต่โบราณกาลนั่นเอง เดินขอบสองเส้นนั่นเองนะครับผม หลวงปู่ท่านจะ องค์ท่านจะอวบอ้วนแล้วก็ใหญ่กว่าซอหนึ่งชัดเจน ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองแดง ผิวรุ้งสีเขียวเหนียวซับซึ่ง บางท่านก็ เอ่อ เรียกว่าสีเกล็ดพญานาคนั่นเอง นะครับผม สอสามนี้องค์หลวงปู่ท่านนั่งสมาธิบนหลัง เสือเสือก็อ้าปากคำรามอันนี้คืออำนาจตบะบารมี นะครับผม เสือ อ้าปากพร้อมที่จะตะปบเหยื่อจะกินเหยื่อ อันนี้คือโภคทรัพย์โชคลาภ อิมมิพิมัน ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนอันนี้เป็นเคล็ด ของการ สร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์มาแต่โบราณกาลนั่นเอง นะครับผม ตัวเสือนี้จะค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ละเอียดละออเส้นสายต่างๆละเอียดกว่าสอหนึ่งนั่นเอง นะครับผม ข้างล่างนี้จะต่อโค้ดนะครับผม คม ชัดลึกนี่แหละครับ แล้วก็ผิว สีวิงวิงเขียวสีเขียวเหนียวซับเกล็ดพญานาคนั่นเอง หลวงปู่ศูนย์ จันทวันโนเป็นหนังสือโค้งนะครับผมแล้วก็มีลวดลายสวยสดงดงาม สอสามนี้ถือว่าออกแบบได้ ตรึงตาตรึงใจ นะครับผม ถือว่าเป็นสมเหมาะสมกับเป็นรุ่นทิ้งทวนที่ จะเป็น ประวัติศาสตร์ สืบต่อไปนั่นเองอันนี้คือด้านหลังยกขอบสูงเรียบนะครับผมตรงกลางนี้ถ้าเป็นเสาหนึ่งตรงนี้จะจะจะว่างๆไม่มีอะไร ถ้าเป็นเสาสามนี้ จะเป็นยันนะนี่แหละครับผม แล้วก็ยอดอุณาโลมนี้ เป็นเหลี่ยม เป็นแท่ง เหมือนกับขนมจีนนะครับผม ก็กราบเรียนพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ถ้ามีโอกาสเก็บได้ก็เก็บนิมนต์เก็บไปไว้หลายๆเหรียญนะครับผมเอาไว้ทำตำราเอาไว้ทำองค์ความรู้ของเราขึ้นมาสักเล่มหนึ่ง นะครับผมถ่ายภาพแล้วก็ทำองค์ความรู้ของเราขึ้นมาเปรียบเทียบ ตัวตัดเปรียบเทียบพื้นผิวเหรียญอันนี้มีหมายเลขกำกับนะครับผม ซึ่งสอหนึ่งจะไม่มี เป็นเลขไทยนะครับผม พรรษาหกสิบสามตัวหนังสือเป็นสันเป็นเหลี่ยมเป็นแท่งขึ้นมา เพราะว่าของถอดพิมพ์นั้น ก็จะไม่คมชัดลึกอย่างนี้นะครับผม รุ่น สยบสองพยัคฆ์และก็วงเล็บ สามชัดเจน ไม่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 ต้องตอกสอสามไม่ต้องตอกแล้วครับผม อยู่ในเหรียญเลยเป็นเลขไทยเนี่ยแหละครับผม แล้วก็นามจังหวัดวัดป่าอิสรธรรม ออากาศอำนวยจสกลนคร อันนี้ครบ ครบถ้วนกระบวนความของพื้นที่พิกัดที่ตั้งนั่นเอง นะครับผม ขออนุญาตลงกล้องดูสอหนึ่ง เพิ่มเติมสักนิดนะครับผม เราได้เห็นสอสามไปแล้วพอมาเห็นสอหนึ่งปุ๊บ จะแตกต่างกันชัดเจน นะครับผม แตกต่างกันชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการเดินขอบเหรียญ องค์หลวงปู่ นะครับผมถ้าเป็นสอสามก็นั่งสมาธิบนหลังเสือนี่แหละครับ ตัวเสือของสอหนึ่งก็ปกติเนี่ยแหละครับผม ถ้าเป็นสอสามแล้วโอ้คำรามเลย แสดงถึงอำนาจเหมาะสำหรับ เจ้าคนนายคนหรือว่านักปกครองคน สอสามนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบล็อกของบล็อกในการทำสอหนึ่งนี้ จะเริ่มชำรุดแล้วครับตัวหนังสือก็จะเป็นปื้นอย่างนี้แหละครับผม แต่ว่าก็มีเสน่ห์ไปอย่างหนึ่ง แล้วก็พิเศษตัวหนังสือเป็นปื้นอย่างนี้ขออนุญาตกราบเรียนว่า ของฝีมือจะทำขึ้นมานั้นยากแล้วล่ะครับผม จะทำมาเป็นปื้นอย่างนี้เราก็ต้องดูธรรมชาติ ของตัวหนังสือนี่แหละครับผม ส่วนสอสามนี่แน่นอนแล้วครับสวยสดงดงามแล้วก็ต่อโค้ดไว้ข้างล่างด้วย นะครับผม ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ให้ความเมตตาเข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ ได้มีน้ำจิตน้ำใจได้กดติดตามให้กำลังใจเข้ามาขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับ บางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรม คิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม อันนี้ชัดเจนนะครับว่าเราจะเห็น ด้านหลังนี้ ถ้าเป็นเหรียญสอ หนึ่งก็ ด้านบนนี้ก็จะเรียบร้อย จะไม่มีอะไร เรียบๆนะครับผมจะเป็นสอสามนี่จะลงยันนะ ยันนะตัวนี้ทำให้นึกถึงเหรียญ สยบสองพยัคฆ์สร้างครั้งแรกโดยท่านนายอำเภอในสมัยนั้นสร้างนะครับผม เป็นการจำลองยุค ยุคแรกมาใส่ยุคสามก็ถือว่าเป็นรุ่นทิ้งทวนนั่นเอง แล้วก็มีหมายเลขกำกับนะครับผม อันนี้หลังปกติพรรษาห้าสิบห้าพรรษาหกสิบสาม ตัวหนังสือด้านสอสามจะ เล็กลงมานิดหนึ่งนะครับผม รุ่นสยบสองพยัคฆ์วงเล็บสาม นะครับผม รุ่น สยบ สองพยัคฆ์ แล้วก็ชื่อวัดนามวัดตัวหนังสือจะเล็กนิดหนึ่ง จะเป็นสอหนึ่งตัวหนังสือจะใหญ่กว่า นะครับผม ขอกราบอาราธนานิมนต์อำนาจเดชะบารมีอิทธิบารมีบุญญาบารมีแห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนจันทวันโนวัดป่าอิสรธรรมจังหวัดสกลนคร หากแม้นว่าองค์ท่านทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองอำนวยช่วยเหลือทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข จำเริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดจงได้สมความมุ่งมาปรารถนาแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขออานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมีท่านเจ้าคุณหลวงปู่สูนจันทวโน ขอได้เมตตาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกท่านประกอบธุรกิจหน้าที่การงานอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนเงินเดือนได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ ศัตรูหมู่มารทั้งหลายภัยอันตรายทั้งปวง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย อุบัติเหตุอุบัติภัยทั้งหลาย ผู้คิดร้ายมุ่งร้ายหรือผู้ที่คิดเพ่งโทษทั้งหลาย ขอจงมาลายหายไปสิ้น อย่าได้โอกาสทุกเมื่อเทิน จงพ่ายแพ้เป็นภัย แก่เขาเหล่านั้นไปในที่สุดด้วยเทิน ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผล ขอให้สำเร็จผลด้วยอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมี แห่งท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่สูนย์จันทวันโน วัดป่าอิสรธรรมเมืองสกลนคร ด้วยเทิน ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ